สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ อยู่ที่ริมโขงนะครับ ริมโขงลานนาคาเบิกฟ้าแห่งที่สองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นี่พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินแล้วนะครับ แล้วก็เลยพามาชมบรรยากาศนะครับ อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ พี่น้องเพราะว่าอ่าตอนเช้าๆนี่ก็จะหนาวแน่นะครับ แล้วก็สวยจักหน่อยแดดออกนะครับ ก็จะร้อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้นี่ห้าโมงกว่าเนี่ยเริ่มแดดร่มๆแล้วนะครับพระอาทิตย์ก็ค่อยๆตกลงมาหน่อยแล้วนะครับ พี่น้องเลยพามาชมบรรยากาศสวยๆริมโขงนะครับ นี่โอ้ยมันย้อนแสงในจากหน่อยแต่ก็ได้ความงามอีกหนึ่งแบบนะครับ พี่น้องนี่พระอาทิตย์ดวงใหญ่เลยนะครับ งามงามนี่แสงสะท้อนลงน้ำสวยมากเลยนะครับนะเอาซุ้มไม้ไผ่ก็ยังอยู่นะจ๊ะซุ้มไม้ไผ่มหัศจรรย์ริมโขงนะครับ เมืองปากห้วยหลวงเมืองไหปลาแดกนี่ ตรงนี้ก็มีไทบ้านเพื่อนมาปลูกผักไว้นะครับ นี่โอ้สวยงามสวยงาม แปลงผักงามๆนะครับอ่าเป็นเบี้ยเป็นผักแล้วนะครับ นี่นี่นี่มีปลูกผักไปนำนะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง น้ำโขงก็ใสนะครับอ่าสีออกเขียวๆฟ้าๆอยู่นะครับ พี่น้องนี่ ชมพระอาทิตย์ตกด้านโน้นนะครับ ทางพุ้นก็เป็นลานนาคาเบิกฟ้าวัดไทยทางพุ้นพญานาคเจ็ดเศียรอยู่พุ้นนะครับ พี่น้องอันนี้ลานแห่งที่สองนะครับสวยมากเลยพระอาทิตย์ค่อยๆตกแล้วนะครับอ่ะมาทางนี้หันทางนี้แน่มันแสบตาเนาะจะพายาวไปเมืองพูดนะครับ ทางเทศบาลได้จัดต้นคริสต์มาสแล้วนะครับ ถือว่าจะเป็นช่วงเฉลิมฉลองช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ พี่น้องอ่าเนาะก็เลยนี่มาเมืองริมโขงบรรยากาศริมโขงนี่เขามีต้นคริสต์มาสแล้วนะครับเลยพามาอย่างเมืองเนาะตอนนี้ก็เริ่มมีคนออกมาวิ่งออกกำลังกายกันแล้วนะครับ นี่เขาก็บ่ได้มาวิ่งกับเขาเขาก็อาศัยมายางยางเลาะๆถ่ายรูปนะครับตรงโน้นก็จะเป็นร้านลาบโขงนะครับ พี่น้องซอยสิบแปดนะครับร้านอาหารซอยสิบแปดเก่านะครับ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นร้านลาบโขงจ้าโดยพี่หน่องนะครับอ่าเจ้าของร้านบ้านพลพิสัยเดอะไวท์เฮาส์นะครับเพิ่นจะเปิดลาบโขงได้เร็วนี้นะครับกำลังตกแต่งอยู่นะครับร้านลาบโขงนี่เป็น terrace นี่ร้านลาบโขงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจากหน่อยจะพายางไปเมืองวิวทางเทิงนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสของเรานะจ๊ะทางเทศบาลจัดแล้วนะครับ นี่พลพิสัยมีต้นคริสต์มาสโพเดอร์นี่เด้อนี่เด้อสวยสวยสวย สวยงามสวยงามตามฤดูกาลนะครับต้นคริสต์มาสของเรา นี่นะครับ มาได้มาถ่ายรูป กับต้นคริสต์มาสนะครับ สวยงามสวยงาม อืม ทางนี้จะย้อนแสงมาหน่อยก็อ้าว สวยสวยสวยจะดูมืดหน่อย นี่โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ วิวสวยวิวสวย นะเดี๋ยวเราหามุมถ่ายรูปก่อน สวยสวยสวย สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับตอนนี้อยู่ที่ลานนาคาเบิกฟ้านะครับแน่โซนที่สองนะครับพี่น้องแล้วก็ เห็นนี่ เห็นไกลๆตรงโน้นนะครับจะเป็นร้านลาบโขงนะครับพี่น้องในเครือของร้านบ้านพลพิสัยเดอะไวท์เฮาส์นะครับเดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้นะครับพี่น้องเร็วๆนี้นะครับกำลัง เร่งตกแต่งให้เรียบร้อยอยู่นะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะมีร้านอาหารหลายๆร้านมาเปิดแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นร้านครัวกุ๊กไก่นะครับจะมี ยำรสเด็ดส้มตำลาบเป็ดนะครับนี่นะครับอ้าวมามามานะครับพี่น้องว่าพลพิสัยบ้านเฮากับบ่ได้เงียบเหงาหลายแล้วนะครับแล้วก็ นี่นะครับ มาอากาศกำลังเย็นสบายนะครับแล้วก็ข้างๆร้านกุ๊กไก่จะเป็น ผัดไทยนายสยามนะครับพี่น้องหลายๆคนได้มาชิมแล้วก็อร่อยเด็ดถูกใจนะครับนี่นะครับ แต่ยามแดดร่มๆเพิ่นก็เปิดแล้วนะครับพี่น้องมาได้เลยนะครับนี่มีผัดไทยอร่อยๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเดียวนี่แหละถ้าว่าริมโขงมา พลพิสัยแล้วก็มีร้านกลางคืนเนาะนี่พอได้บ่เงียบเหงานะครับ นี่ครัวกุ๊กไก่ก็มีที่นั่งสบายๆนะครับอ่า อ่า <laughs> จ้าสวัสดีครับนะได้ได้แนะนำร้านอาหารริมโขงบ้านเฮานะครับ จ้า นี่มึงยาโคตรหลายนะครับตอนนี้ลูกค้าออกไปแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้าเพิ่งออกไปนะครับ จ้า <laughs> อ๋อทางโน้นเหรอจ๊ะทางโน้นเร็วๆนี้ครับทางโน้นเร็วๆนี้นะครับลาบโขงเร็วๆนี้จ้า อ่าร้านอาหารทั่วไปจ้ามีต้มลาบมีอาหารตามอ่าอาหาร เนี่ยครับประมาณนั้นจ้ะ <laughs> จ้าจ้าจ้าครับ
เขายังไม่ล็อก
อ๋อตอนนี้มีส้มตำด้วยมีลูกชิ้นด้วยนะครับนี่
จังหวัด แล้วแต่จังหวัดแต่ว่าของเรา
อ่ะนั่งสบายๆนะครับ
นั่งได้กินได้ กลับที่ไหนครับนี่ ไม่
ไม่ไม่ขับรถไม่ขับสกลนครนะ จ้าจ้า
เข้าไปปุ๊บ
โอเค
เข้าไปปุ๊บก็สาม
ครับ
สิบสิบสี่วัน
ครับนี่นะครับนั่งสบายๆไฟ
ครับ
ไฟสว่างนะครับนี่นั่งได้เรื่อยๆเนาะนะครับ
ครับมาได้สยามนะครับ
มีทั้งอาหารเครื่องดื่มบริการนะครับพี่น้องกระบอกเงียบเหงานะครับ
เราแก้มเพียบนะครับเด้อมาเด้อ
อ่ากับแก้มเพียบ <laughs> อ่า
อะไรยำเยอะมีหมดนะครับเด้อมาเด้อ
ครับ จ้า
เออบ้างเช้าก็ไปก๋วยเตี๋ยวไปเชียงต่อเด้อครับเด้อ
ครับได้เลยได้เลยครับนี่นะครับเนี่ยเห็นถึงร้านนั่นโอ้ยบ้านเฮา ก็บ่เงียบเหงาแล้วครับวันนี้โอเคแล้วครับ
บ้านเราคน เด้อครับเด้อ
อ่า
บอกปีชาเลยบอกปีชา เฮ้ยเฮ้ย จ้าพี่
<laughs> อ่าจอดก่อนพี่จอดก่อน
ก่อนครับ
นี่นะครับ
ครับพี่ก่อนจ้าเดี๋ยว
<laughs> เอาผ่านไปผ่านมานี่จะเป็นอ่าซอย ท้ายซอยของเทศบาลสิบเก้านะครับพี่น้องซอยสิบแปดซอยสิบเก้านี่มาได้เลยนะครับที่ลานนาคาเบิกฟ้านะครับนี่ สวัสดีปีใหม่นะคะวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้า ก็เลยมาอ่าพักผ่อนนะฮะรีแลกซ์ ร้าน ขอขวดของเราจ้ามื้อนี้มามาแบบสบายๆนะครับหัวค่ำมานั่งฟังเพลง แล้วเราก็ มากินน้ำผลไม้จ้า เป็นน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับปีใหม่ก็ต้องรักษาสุขภาพหน่อยจ้านี่นะครับ มามามา
ที่เก็บซ่อนความรัก ไว้ จากเธอไม่คิดอะไร แล้วก็แค่ทำว่าฉันไม่เคย
มันเยลลี่
ไป
<laughs> เหนียวหน่อยเหนียวหน่อย
ฉันคงไม่รู้
โอ้อร่อยหวานหอมหวานหอมแซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่เธอ อยากให้เธอ
อันนี้ยังหัวค่ำอยู่นะครับยังหัวค่ำอยู่ก็มาฟังเพลงชิลๆเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็เฉลิมฉลองอยู่บ้านกันอยู่นะครับเพราะว่าเป็นคืนวันที่หนึ่งนะครับอ่ามีความสุขมากๆนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
จะไม่ทำให้เธอ ต้องลำบากไม่ได้เธอ เธอคงไม่รู้ว่าเพียงเธอคนนี้หายใจลึก
อ้าวสวัสดีปีใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านทามครับนี่มื้อนี้คือวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็ อ่าสนุกสนาน กับครอบครัวมาแล้วแล้วกับมื้อนี้อยากมานั่งฟังเพลงอยู่ร้านขอขวดของเรานะครับตลาดชอเจริญนะพี่น้องแล้วก็เขามีมาตรการป้องกันโควิดเหมือนกันนะครับที่นี่พับอ่าเป็นเป็นร้านนั่งชิลร้านเหล้าก็ยังเปิดได้อยู่นะครับแต่ว่ามีมาตรการป้องกันนะครับมามามา
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พนักงานของเราอ้าวตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
ขออนุญาตวัดอุณหภูมินะคะ
ค่ะ อ่าผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ผ่านเนาะแล้วมีเจลล้างมือให้
มีเจลล้างมือค่ะ
มีเจลล้างมือให้โอเคนะครับ
แล้วก็รบกวน
แล้วก็ให้มีลงลงชื่ออ่าเดี๋ยวจะลงชื่อก่อนนะครับ นี่ลงชื่อก่อนเนาะ
ไม่มี
อ่ะลงชื่อกับเบอร์โทรแล้วแล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวลูกค้าก็จะเริ่มมาเรื่อยๆขอบคุณพนักงานสาวสวยของเรานะครับ
ค่ะ
นี่มาได้เลยปลอดภัยเนาะชวนมาเที่ยวกันสวัสดีปีใหม่ด้วย
ได้ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ